เราก็จะมีพระพุทธเจ้าอยู่กับเราความรู้นั่นเป็นพระพุทธเจ้า การปฏิบัตินั่นมันเป็นธรรมะเป็นพระธรรม ผู้ที่ได้รับผลของการปฏิบัตินั่นคือพระสงฆ์ พระพุทธเจ้าเป็นผู้รู้เป็นผู้บอกเป็นผู้ชี้ทาง ไอ้ความรู้หรือหนทางหรือการปฏิบัติที่ท่านชี้นั่นคือพระธรรม แล้วก็ผู้ปฏิบัติได้รับผลของการปฏิบัติเป็นสุขอยู่นั่นคือพระสงฆ์พระสงฆ์ได้รับประโยชน์ มีความสุขอยู่ตามภูมิตามชั้นแห่งตน นี่คือพระสงฆ์ แต่ทั้งหมดนั้นมันขึ้นอยู่กับคำคำเดียวว่าธรรมะคือหน้าที่หน้าที่ พระพุทธเจ้าท่านบอกหน้าที่หน้าที่คือพระธรรม ผู้ปฏิบัติหน้าที่คือพระสงฆ์ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นสิ่งเดียวกันโดยเนื้อ เนื้อในโดยหัวใจ มันจะแยกเป็นสามอย่างข้างนอกเป็นผู้บอกหน้าที่ตัวหน้าที่ตัวผู้ปฏิบัติหน้าที่ อย่างที่ชอบสอนเด็กๆกันนะพระพุทธเจ้าเป็นผู้ตรัสรู้พระธรรมพระธรรม พระเจ้าสอนพระสงฆ์คือผู้ปฏิบัติใกล้กับมีทั้งสามองค์ แต่ที่แท้มันไปรวมอยู่ที่คำคำเดียวว่าความดับทุกข์ได้การดับทุกข์ได้ คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เราจึงสามารถมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ได้พร้อมกัน มีพระพุทธเจ้าเป็นพ่อ มีพระธรรมเป็นแม่ มีพระสงฆ์เป็นพี่ พูดอย่างนี้เพื่อจำง่ายๆหรอกไม่ใช่เพื่ออะไร จะหาว่าจริงหรือไม่จริงก็ได้แต่ว่าเพื่อจำง่ายๆขอให้มีพระพุทธเจ้าเหมือนอย่างกับเป็นพ่อ มีพระธรรมเหมือนกับอย่างเป็นแม่มีพระสงฆ์เหมือนอย่างเป็นพี่เดินตามกันไป ก็จะมีพระรัตนตรัยที่แท้จริง ขอให้มีพระรัตนตรัยที่แท้จริงอย่างนี้ยิ่งกว่าปีที่แล้วมา จะเรียกว่ามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ตั้งสามอย่างก็ได้ดีกว่าที่แล้วมา หรือจะพูดว่ามีเพียงอย่างเดียวก็พอคือมีหน้าที่หน้าที่ที่ถูกต้องจริงกว่าปีที่แล้วมาอย่างนี้ก็ได้ คุณลองมีหน้าที่ที่ถูกต้องแท้จริงเถอะ จะมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขึ้นมาครบทั้งสามองค์เลยในหน้าที่นั้น เพราะว่าในการปฏิบัติหน้าที่นั้นมันต้องมีความรู้ที่ถูกต้องนั่นนั่นมันเป็นพระพุทธ พระธรรมลงไปนั่นมันเป็นพระธรรม ได้รับผลของการกระทำนั่นมันเป็นพระสงฆ์ เราจงมีหน้าที่ที่ถูกต้องชนิดที่ดับทุกข์ได้ ชนิดที่ถอนตนขึ้นมาออกจากความทุกข์ได้ ในการกระทำหน้าที่นั้นมีทั้งพระพุทธมีทั้งพระธรรมมีทั้งพระสงฆ์ ไม่ต้องไปแยกให้เป็นหลายองค์ให้ลำบากนะ เดี๋ยวต้องแขวนพระเครื่องอย่างน้อยสามองค์นะ เดี๋ยวนี้แขวนองค์เดียวมันมันได้ครบทุกอย่างทุกประการคำว่าหน้าที่นี่เป็นสิ่งสูงสุดศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่าสิ่งใด ต้องพูดได้ว่าหน้าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์สูงสุดยิ่งกว่าพระพุทธเจ้า เพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านประกาศออกไปว่าพระพุทธเจ้านั้นเคารพธรรมะคือหน้าที่นะ เดี๋ยวนี้คนก็มัวอ้างกันมากมายฟังแล้วก็ น่าสงสาร ขออ้างคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลและโลกบารมีคนนั้นบารมีคนนี้จงมาช่วยคุ้มคุ้มครอง อย่างนี้ไม่ศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แท้จริง สิ่งศักดิ์สิทธิ์แท้จริงคือหน้าที่ที่ถูกต้อง ช่วยจำคำนี้ไว้ในหัวใจให้ฝังลึกอยู่ในหัวใจอย่ารู้จักลืมว่าไอ้หน้าที่ที่ถูกต้องนั่นแหละ คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดแท้จริงยิ่งกว่าสิ่งใด เหนือพระพุทธเจ้าขึ้นไปอีกเพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านก็เคารพสิ่งนี้ เนี่ยหน้าที่ที่ถูกต้องนั้นมันช่วยได้จริง มันมัวแต่อ้างพระสิ่งสูงสุดแต่ไม่ไม่ไม่ทำหน้าที่ถูกต้องมันไม่ดับทุกข์ได้ล่ะ พระเจ้าก็ช่วยไม่ได้ให้พระเจ้ามาเป็นฝูงฝูงก็ช่วยไม่ได้ถ้ามันไม่ทำหน้าที่ที่ถูกต้อง ถ้ามันทำหน้าที่ที่ถูกต้องไอ้หน้าที่นั้นแหละหน้าที่หน้าที่นั่นแหละมันจะกลายเป็นพระเจ้าที่สามารถช่วยได้จริง มันช่วยคนเหล่านั้นได้จริงคือหน้าที่ที่ถูกต้องนั่นแหละมันช่วยได้จริง ดังนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดเหนือสิ่งใดก็คือหน้าที่ที่ถูกต้องซึ่งพระพุทธเจ้าท่านเคารพ พระพุทธเจ้าท่านเคารพหน้าที่ แปลว่ายอมรับว่าสิ่งที่เรียกว่าหน้าที่นั้นเหนือไปกว่าพระองค์จึงต้องทรงเคารพ ไอ้หน้าที่นั่นคือสิ่งที่เรียกว่าธรรมะธรรมะในความหมายทั่วไป ความหมายทั่วไปของคำว่าธรรมะก็คือหน้าที่ นี่มาหลอกลูกเด็กๆนิดเดียวว่าธรรมะคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอย่างนี้ไม่ไม่พอ มันไม่รู้ว่าสอนว่าอะไร ต้องบอกว่าสอนเรื่องหน้าที่หน้าที่ที่ดับทุกข์ได้นะพระพุทธเจ้าท่านเคารพ เราจงมีธรรมะ อย่างนี้จะจะได้ช่วยตัวเองให้รอดหรือว่าจะเรียกว่าพระพุทธเจ้ามาช่วยให้รอดก็ได้แต่ว่าเราต้องทำหน้าที่ด้วยตนเอง พระพุทธเจ้าเป็นแต่ผู้ชี้ทางว่าทำหน้าที่อย่างไรทำหน้าที่อย่างไรท่านก็ชี้ อัคคาตาโรตถาคตานะพระตถาคตทั้งหลายเป็นแต่ผู้บอกบอกบอกให้ทำบอกวิธีให้ทำตุมเหหิกิจจังอาตัปปังกิจคือหน้าที่นั่นเป็นสิ่งที่ท่านทั้งหลายต้องทำเอง จงรับรู้ข้อนี้ไว้เต็มที่ว่าเราต้องทำกิจทำหน้าที่ที่จะช่วยตัวนั้นด้วยตนเอง พระพุทธเจ้าทั้งหลาย เป็นแต่ผู้บอกวิธี ความรู้เป็นพระพุทธเจ้าการปฏิบัติเป็นพระธรรมการได้รับผลของการปฏิบัติเป็นพระสงฆ์ไม่แยกกันอ่ะมันจะมีอยู่ด้วยกันนะแยกไม่ไม่ไม่อาจจะแยกกัน แยกกันได้ก็สำหรับพูดเท่านั้นนะ แต่ที่มีอยู่จริงๆไม่อาจจะแยกกัน นั้นขอให้ทำหน้าที่ที่ถูกต้องเถิดจะมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่แท้จริง